สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะกับอาจารย์นะคะ Ami นะคะกับการดูดวงชะตาวันนี้ค่ะก็เป็นการดูแบบไพ่ยิปซีนะคะศาสตร์ของตะวันตกนะคะไพ่จะชี้ดวงชะตานะคะทูตสวรรค์จะชี้ดวงชะตาผ่านไพ่ยิปซีในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีนะคะวันนี้จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะคลิปนี้ของชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรค่ะโชคลาภและการเงินนะคะสำหรับไพ่ยิปซีค่ะจะสื่อถึงอะไรบ้างนะคะจะดูด้วยศาสตร์นี้นะคะเป็นการดูศาสตร์สถานการณ์ปัจจุบันนะคะอดีต และอนาคตและนะคะเป็นคำแนะนำแก้ไขนะคะผ่านไพ่ยิปซีนะคะฉะนั้นการดูครั้งนี้ค่ะจะเป็นการดูแบบเกณฑ์โดยทั่วไปนะคะจะมุ่งเน้นสถานการณ์ณระยะเวลาสั้นๆระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16นะคะเดือนธันวาคมนี้ค่ะถ้าพลังงานไพ่นะคะที่เปิดออกมาเป็นด้านลบๆด้านไม่ดีตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะจะรับไว้หรือจะทิ้งก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะถ้าเป็นด้านดีๆก็ให้อยู่ที่ดุลพินิจเช่นเดียวกันค่ะก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะเพราะการดูในศาสตร์นี้อาจารย์บอกก่อนเนาะอาจารย์นำศาสตร์ของตะวันตกไพ่ยิปซีนะคะในลักษณะนะคะของเป็นการดูสถานการณ์พร้อมคำแนะนำค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไพ่7ตำแหน่งค่ะนะคะเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะนะคะด้วยไพ่7ใบของชาวราศีมังกรสถานการณ์เรื่องการเงินจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะจะมีโชคมีลาภมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะผ่านไพ่ยิปซีนะคะศาสตร์นี้อาจารย์ก็นำมาดูในคลิปนี้นะคะในการทำช่อง YouTube นะคะครั้งแรกนะคะส่วนใหญ่อาจารย์จะดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะไพ่ใบแรกค่ะค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะ ไพ่ใบที่7ค่ะนี่คือไพ่7ใบของชาวราศีมังกรเรื่องการเงินสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างศาสตร์ทูตสวรรค์ชี้ดวงชะตาการเงินและโชคลาภ ค่ะมาดูกันค่ะ อาจารย์ก็เรียนมาหลายศาสตร์หลายตำราค่ะมาดูของตะวันตกกันบ้างค่ะการพยากรณ์ของเขาจะเป็นยังไงค่ะมุ่งเน้นอ่านตามตำแหน่งเป็นหลักเลยตำแหน่งนี้ค่ะเป็นตำแหน่งใบแรกนะคะจะเป็นตำแหน่งของ ตัวตนค่ะศาสตร์ทุกศาสตร์เลยตำแหน่งแรกจะหมายถึงตัวตนของเจ้าชะตาเสมอค่ะฉะนั้นวันนี้เป็นการดูชะตานะคะเป็นเกณฑ์นะคะไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะ นะคะ การดูในตำแหน่งนี้ของชาวราศีมังกรนะคะสื่อถึงอะไรความคิดความรู้สึกของชาวราศีมังกรค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความคิดความรู้สึกของชาวราศีมังกรค่ะนะคะการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นวงล้อแห่งโชคลาภชาวราศีมังกรมักจะคิดค่ะเรื่องอะไรคิดถึงโชคลาภคิดถึงเรื่องดีๆถึงการเปลี่ยนแปลงคิดถึงโอกาสหรือเงินค่ะเพราะใบนี้หมายถึงโชคลาภด้วยนะคะและหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะและยังหมายถึงการเดินทางฉะนั้น ความคิดของชาวราศีมังกรช่วงนี้กำลังคิดเรื่องของโชคลาภการเงินการวางแผนการเดินทางนะคะนี่คือสภาวะช่วงนี้นะคะการจะเดินทางการจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะเพราะไพ่แห่งการเดินทางนั่นเองวงล้อแห่งการเดินทางสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะของชาวราศีมังกรนั่นก็คือการเตรียมตัวนะคะคิดวางแผนในการเดินทางในการเที่ยวก็ดีกลับบ้านก็ดีหรือจะทำกิจกรรมใดๆก็ดีนะคะในช่วงนี้ค่ะนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงชะตาของชาวราศีมังกรจะมีการเดินทางและโชคลาภกำลังจะมาหาคุณด้วยสถานการณ์สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นโชคลาภเพราะไพ่ใบนี้ถือเป็นไพ่ดีด้านโชคลาภฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภทางการเงินการพยากรณ์ในครั้งนี้เป็นเรื่องของการเงินฉะนั้นจะเกี่ยวกับการเงินของคุณค่ะมาดูในไพ่ตำแหน่งอดีตที่ผ่านมาค่ะอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่ค่ะเรื่องการเงินและนะคะโชคลาภของคุณมักจะมาจากความสามารถของคุณเป็นหลักเลย ต้องลงแรงถึงจะมีเงินเข้ามานี่คือความหมายของบุรุษคนนี้ค่ะที่ถือดาบอยู่และเป็นนักต่อสู้ฉะนั้นชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรเป็นคนนักต่อสู้อยู่แล้วคนมีเหตุมีผลฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเรื่องการเงินนะคะมักจะเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะและก็นะคะมักจะ เงินรายได้มักจะมาจากตัวเองเป็นหลักเลยในการลงแรงนะคะไปสังเกตดูก็แล้วกันนะคะเหมือนกับบุรุษคนนี้ถือดาบคุณเป็นนักแก้ปัญหาคุณมีปัญหาการเงินอะไรก็แล้วแต่คุณก็มักจะแก้ปัญหาสิ่งนั้นได้ด้วยดีค่ะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินค่ะนะคะถ้าวันนี้คุณเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ให้ย้อนดูในอดีตเพราะอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองเนี่ยนะก็เปรียบเสมือนบุรุษที่อยู่ในสนามรบที่แก้ปัญหาผ่านมาได้ชนะสนามรบมาทุกรบเลยฉะนั้นแม้ช่วงนี้นะคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ให้ย้อนไปดูในอดีตคุณยังผ่านมาได้วันนี้คุณก็ผ่านได้ค่ะมาดูไพ่ตำแหน่งอนาคตบ้างการเงินของชาวราศีมังกรเป็นยังไงโอ้โหไพ่ใบนี้ก็ถือเป็นไพ่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอนาคตสดใสชาวราศีมังกรเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่แล้วนะคะเป็นคนใฝ่เรียนรู้นะคะชอบการเรียนรู้ ชอบศึกษาหาข้อมูลไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยแหละจะนำพาโชคลาภการเงินมาให้คุณอย่างต่อเนื่องเพราะวิชาความรู้ยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่เงินในกระเป๋าคุณจะยิ่งขยายใหญ่นี่คือบุคลิกของชาวราศีมังกรเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งทำงานมากกว่าหนึ่ง สิ่งบางคนเนี่ยทำงานลูกจ้างก็มักจะมีงานพิเศษทำหรือไม่ก็มีรายได้หลายทางนะคะบางครั้งก็มาจากความรู้คุณบางทีคุณทำงานที่เดียวแต่ปากคุณสมองคุณเนี่ยแหละทำให้คุณมีเงินหลั่งไหลเข้ามาจากวิธีการพูดจากความฉลาดของคุณฉะนั้นเรื่องของการเงินอนาคตค่ะเป็นยังไงมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหลายทางถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจการค้าการขายคุณมีเกณฑ์ขยายกิจการที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหลากหลายทางใครเป็นนักลงทุนก็ เตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยเพราะคุณจะมีผลนะคะผลกำไรหรือนะคะผลตอบแทนกลับมาจากสิ่งที่คุณลงแรงหรือสิ่งที่คุณหาข้อมูลความรู้ขยันอย่างต่อเนื่องฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกอนาคตที่สดใสความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ด้านการเงินของคุณอาจจะสุขสบายหรือเงินยิ่งอายุมากเงินก็ยิ่งเยอะขึ้นนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกอนาคตที่สดใสการเงินของคุณจะมีเข้ามาจากความรู้มันสมองเปรียบเสมือนนะคะไพ่ใบนี้มีหมายเลข8คือความฉลาดฉะนั้นอย่าหยุดในการเรียนรู้ค่ะตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งของไพ่อนาคตและยังหมายถึงไพ่นะคะไพ่แนะนำด้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่คำแนะนำคืออะไรอย่าหยุดในการเรียนรู้ค่ะนะคะและนะคะลงแรงหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะยิ่งคุณพัฒนาตัวเองมีความรู้ใหม่ๆค่ะนะเงินคุณก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นนะคะนี่คือความหมายของไพ่จะสังเกตว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมีเงินวางไว้มีถ้วยมีนะคะคา มีหมายเลข8นะคะแล้วก็ยังมีดาบต่อสู้อยู่แล้วนะคะฉะนั้นชาวราศีมังกรคุณนะคะอย่าหยุดการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องหาความรู้ใหม่ๆนะสิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละจะทำให้คุณเงินในกระเป๋ามากขึ้นมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นอนาคตเตรียมรับได้เลยค่ะคุณมีข่าวดีเรื่องเงินแน่นอน มาดูสถานการณ์สิ่งที่คุณกำลังจะเจอนะคะหรือกำลังเจออยู่นะคะเป็นยังไงสถานการณ์นะคะไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวามากช่วงนี้คุณเริ่มรู้สึกดีหลักแล้วค่อนข้างจะนะคะสบายๆช่วงนี้ค่ะเพราะมันใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ค่ะนะคะก็เตรียมวางแผนกลับไปเจอครอบครัวนะคะการเงินค่ะนะคะสถานการณ์ตอนนี้คุณรับข่าวดีได้เลยค่ะเพราะคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นคนจะช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้สถานการณ์หรือปัญหาอุปสรรคของคุณจะได้รับการคลี่คลายจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ การเงินของคุณค่ะนะคะมาดู ไพ่ตำแหน่งที่5ไพ่เรื่องนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรคำแนะนำนะคะและก็ยังหมายถึงนะคะข้อที่ระวังไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะสถานการณ์ใบนี้บุรุษนะคะก็คืออัศวินนั่งอยู่บนม้ามองไปข้างหน้าคือความก้าวหน้าความก้าวหน้าและถือเหรียญอยู่ด้วยนั่นหมายความว่านะคะการเงินในอนาคตของคุณอาจจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะเพราะคุณชีวิตคุณจะมีแต่ความก้าวหน้ามีการพัฒนามีความเติบโตนะคะฉะนั้นการเงินของคุณค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเงินของคุณจะมาจากอะไรนะคะการ พัฒนาของคุณค่ะเพราะไพ่ใบนี้ยังมีความหมายถึงการพัฒนาการเติบโตนะคะและนะคะเป็นคนที่อนาคตมีความสดใสค่ะฉะนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณมีข่าวดีจะได้รับเงินนะคะจะได้รับเงินก้อนค่ะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันต้องมีการเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับชาวราศี มังกรดูไพ่ใบที่6กันค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรนะคะหมายถึงคนอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคนอุปถัมภ์คุณไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถ้วยความรักอยู่บนในฝ่ามือของคุณนั่นหมายความว่าตัวคุณเองนะคะมักจะเป็นคนมีเหตุมีผลมักจะมีคนมาช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะคะรวมถึงบางทีคุณก็จะมีบารมีบุญเก่าด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สิ่งสำคัญเลยไพ่ใบนี้เป็นไพ่แนะนำฉะนั้นเมื่อไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษนะคะปกปักรักษาคุ้มครองคุณแล้วนะคะฉะนั้นคุณอย่าลืมหมั่นทำทานสวดมนต์ไหว้พระค่ะเพื่อเสริมบารมีให้ตัวคุณเองให้มากขึ้นยิ่งมีบารมียิ่งมีบุญกุศลก็จะเกื้อหนุนให้คุณนะคะมีแต่สิ่งดีๆทำบุญที่ง่ายที่สุดที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลยคืออะไรรู้ไหมคะนั่นก็คือการทำสมาธิมีสติอยู่กับปัจจุบัน นะคะสิ่งนี้ไม่เสียเงินค่ะและถ้าเกิดคุณสามารถที่จะทำทานได้คุณก็ลองไปบริหารจัดการดูค่ะทำทานให้นะทำทานคืออะไรก็คือทำบุญอย่างที่คนไทยเราเข้าใจนั่นแหละนะคะ ตามที่คุณสะดวกค่ะเพราะมันจะเป็นการเปิดทางเปิดบุญเปิดโชคเปิดลาภให้กับคุณนะคะนี่คือไพ่ใบที่6บ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะและบ่งบอกถึงบารมีบุญกุศลคนจะเข้ามาอุปถัมภ์คนรักใคร่นะคะคนรักใคร่นะคะเพราะคำว่าบุญหมายถึงอะไรเมื่อคุณรู้สึกดีมักจะมีบารมีที่มันเกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะก็มักจะเข้ามาเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณให้ทำอะไรก็ง่ายขึ้นเงินก็หาง่ายขึ้นนะคะอย่างเช่นคุณค้าขายก็มีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือลูกค้าเก่าๆอุปถัมภ์ก็มาช่วยซื้อก็ทำให้คุณขายดีนะคะ นะถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนก็ นะคะคุณก็จะลงทุนประสบความสำเร็จนะคะมีความรู้มีข้อมูลนะคะไปจูนไปเจอกับเห นะคะสินค้าหรือการลงทุนของคุณที่ถูกนะคะก็จะทำให้คุณทำกำไรนี่แหละเขาเรียกว่าบารมีพาไปหรือกระแสบุญพาไป เจอในจุดที่ใช่จุดที่ดีก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จง่ายขึ้นค่ะนะคะและนะคะถ้าไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความรักด้วยความรักนะคนในครอบครัวคุณก็ได้ ครอบครัวคุณสามีภรรยาคุณก็ได้หมดเลยเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณเรื่องของการเงินฉะนั้นการเงินของคุณค่ะมาจากบุญบารมีเก่าคุณที่เกื้อหนุนอาจจะมาในรูปของคนก็ได้บุญกุศลมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การพรโชคลาภให้คุณก็ได้หมดเลยนะคะนี่ก็คือสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สิ่งที่เป็นบารมีให้กับคุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะผู้คนอุปถัมภ์รักใคร่เอ็นดูคุณค่ะฉะนั้นก็อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำทานไว้ค่ะมาดูไพ่สรุปของชาวราศีมังกรค่ะนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบสรุปค่ะนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรเปรียบเสมือนพระราชนีนะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้วฉลาดอยู่แล้วนะคะปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็แก้ได้หมดเพราะคุณจะนะคะควบคุมสภาวะอารมณ์ได้และก็มีเหตุมีผลเป็นคนชอบเรียนรู้ชอบศึกษาชอบค้นอยู่แล้วนะคะมีเหตุมีผลนะคะและก็ที่สำคัญเลยตัวคุณเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะและก็เป็นนักแก้ปัญหาที่ดีค่ะฉะนั้นเนี่ยปัญหาการเงินนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณมักจะฝ่าฟันไปได้และก็มักจะเขาเรียกว่ามีนะคะของดีอยู่ในตัวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองบางทีน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ปัญหาการเงินเข้ามาคุณก็เหมือนกับมีอะไรพิเศษพิเศษมาช่วยเหลือคุณเสมอไปลองสังเกตดูในอดีตที่ผ่านมานะคะเวลาคุณเจอปัญหาการเงินก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยบ้างหรือตัวคุณเองเห็นไอเดียเห็น นะคะเห็นหนทางด้วยตัวคุณเองก็มีนะคะตรงนี้ลองไปดูนะนี่แหละเขาเรียกว่าบุญบารมีเก่าของคุณที่ทำให้คุณการเงินมักจะไม่มีปัญหามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะนี่ก็คือสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมังกรค่ะนะคะของชาวราศีมังกรนะคะค่ะเป็นคนที่มี sixth sense พิเศษลางสังหรณ์ประสาทสัมผัสที่ดีอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเนี่ย นะชาวราศีมังกรเป็นคนที่ทันยุคทันกระแสนะคะมีเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้ง6มีสื่อสัมผัสทั้ง6ค่ะถ้าเกิดคุณได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับนะคะ เทคโนโลยีออนไลน์จะไปได้ดีมากเพราะยุคนี้เป็นยุคพลังงานค่ะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จไวมากเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาและหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณสอนคนเรื่องจิตวิญญาณหรือสนใจศึกษาเรื่องจิตวิญญาณนะจิตวิญญาณก็คือธรรมะไทยเรานั่นแหละแต่ตะวันตกเขาเรียกว่าจิตวิญญาณหรือพลังงานนะคะทางตะวันตกเขาจะเรียกยุคนี้ค่ะเป็นยุคของพลังงานตะวันตกจะมาสอนกันเรื่องพลังงานหรือเรื่องจิตวิญญาณนะคะไทยเราจะส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าธรรมะธรรมะนะคะ ธรรมะหรือจิตวิญญาณคือเรื่องเดียวกันค่ะนั่นก็คือสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติจิตเรามันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่โดยธรรมชาติเช่นเดียวกันเรากำลังเรียนรู้จิตของเราค่ะนะคะถ้าเราเข้าใจจิตนะคะเราก็สามารถเป็นคนเหนือดวงได้ค่ะนะคะและเราก็สามารถเนรมิตชีวิตเงินก็จะเข้ามาหาเราง่ายขึ้นค่ะนี่คือนะคะชาวราศีมังกรเป็นคนที่มี sixth sense พิเศษอยู่แล้วประสาทสัมผัสที่ดีค่ะถ้าเกิดคุณต่อยอดศึกษาเรื่องจิตวิญญาณคุณจะไปได้ไกลเลยนะคะและถ้าใครทำงานนะคะ อยู่ในชาวราศีมังกร นะคะเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูคุณจะโด่งดังมากเลยในช่วงนี้ค่ะเพราะจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะนี่ก็คือการพยากรณ์ของอาจารย์ค่ะสำหรับ พลังไพ่ยิปซีนะคะผ่านศาสตร์นะคะทูตสวรรค์ชี้ดวงชะตาสถานการณ์นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นหรือให้คำแนะนำได้ว่านะคะสิ่งที่อาจารย์นำศาสตร์นี้มานะคะจริงไม่จริงก็คอมเมนต์ได้นะคะชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้เพราะอาจารย์จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยแม้นะคะเราไม่ชอบโอ้อาจารย์ไม่ชอบเลยก็คอมเมนต์ได้ค่ะทุกคอมเมนต์นะคะเป็นเหมือนกับ สะท้อนให้อาจารย์นำไปนะคะพัฒนาต่อไปนั่นเองในเรื่องของการนำศาสตร์ในแต่ละศาสตร์เอามาพยากรณ์นะคะเพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีเนี่ยมีหลากหลายศาสตร์มากก็คือศาสตร์เนี่ยตัวไพ่เนี่ยไม่เปลี่ยนนะคะ78ใบไม่เปลี่ยนค่ะความหมายไม่เปลี่ยนศิลปะอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ตำแหน่งค่ะแต่งการวางนะคะหรือการพยากรณ์ตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็ของคนไทยก็จะมีอีกแบบหนึ่งตะวันตกยุโรปก็จะมีอีกแบบหนึ่ง ก็อาจจะแตกต่างกันไป นะคะส่วน ท้ายนะคะเนื่องจากใกล้จะถึงปีใหม่แล้วอาจารย์ ก็ขอบารมีของครูบาอาจารย์ของอาจารย์ค่ะนะคะขอให้ทุกท่านที่ฟังจนถึงนี้ตอนนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านค่ะถ้าเพื่อนๆกำลังมีแผนเตรียมตัวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ขอให้ทุกท่านนะคะขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะขอให้ทุกท่านนะคะเกิดปัญญาเห็นธรรมเกิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในกฎศีลธรรมในโลกใบนี้กันทุกคนค่ะเพราะถ้าเกิดเรานะคะเข้าใจนะคะหรือนะคะตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณหรือนะคะเขาเรียกว่าปัญญาทางธรรมนะคะในทางพระพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าปัญญาทางธรรมมันตื่นเราจะเข้าใจกฎธรรมชาติในโลกใบนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยชีวิตในทางโลกเรามันก็จะง่ายขึ้นเพราะเราจะเข้าใจเหตุและผลต่างนะคะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจได้หัวใจสำคัญค่ะนั่นก็คือสติปัจจุบันหรือสมาธินั่นเองฉะนั้นอาจารย์ก็เลยขอบารมีครูบาอาจารย์ให้ทุกท่านค่ะในปีใหม่นะคะมีแต่ความสุขค่ะมีดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนและมีแต่ความโชคดีค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันและพยากรณ์ไพ่ยิปซีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์ สำหรับท่านใดนะคะมองหารายได้เสริมนะคะและก็ชอบศาสตร์หมอดูนะคะค่ะเหมือนกับอาจารย์ก็ชอบศาสตร์หมอดูนะคะก็พัฒนานะคะเขาเรียกว่านะคะจากความชอบเปลี่ยนมาเป็น นะคะทำเป็นอาชีพนั่นเองด้วยการเริ่มต้นจากการทดลองก่อนใครสนใจนะคะอยากนะคะที่จะนะคะหาอาชีพเสริมนะคะและอยากหารายได้เสริมหากเราจะลงทุนอะไรสักอย่างนะคะสิ่งสำคัญให้ลงทุนกับความรู้ค่ะลงทุนครั้งเดียวและมันติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะเมื่อ10 ปีที่แล้วอาจารย์ลงทุนความรู้ก็คือเรียนนะคะหมอดูสมัยก่อนแพงมากค่ะเป็นหลักหมื่นเลยเวลาเรียนยุควิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปค่ะเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะคะค่ะการสอนก็สอนง่ายขึ้นหาอาจารย์ก็หาง่ายขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะความรู้ลงทุนครั้งเดียวนะคะและติดตัวเราไปตลอดชีวิตและคุณดูดวงคุณดูที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้ลูกค้ามีทั่วโลกยุคนี้มีรายได้มากกว่า1ทางนะคะอย่างเช่นดูดวงสอนคนนะคะและการดูดวงยุคนี้ดูกันผ่านอะไรชิปค่ะนะคะฝากผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฉะนั้นมีเยอะแยะเลยนี่คือช่องทางเครื่องมือหารายได้เลยนะคะมีทั้ง เว็บไซต์นะคะแล้วก็นะคะโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube TikTok มีทั้งค่าโฆษณาค่าคะแนนต่างๆของขวัญเยอะแยะเลยในยุคนี้ซึ่งคุณอยู่ที่คุณจะเลือก จะไปหารายได้เลยนะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดตามฟังนะคะคลิปต่อจากคลิปนี้ได้นะคะอาจารย์ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีค่ะตอนนี้อาจารย์จะมีเปิดคอร์สไพ่ยิปซีพิเศษพิเศษเลยนะคะไพ่ยิปซีพิเศษก็คือสอนเฉพาะไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะโดยที่จะไม่ได้สอนออนไลน์ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีอย่างเดียวเลยนะคะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลการหารายได้ค่ะนะคะง่ายมากเลยในยุคนี้เวลาที่นะคะคุณอยากจะดูนะคะอยากจะหารายได้เสริมหรืออยากจะหารายได้พาร์ทไทม์และคุณเป็นคนที่ชอบดูดวงอย่างอาจารย์เองเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายเป็นคนชอบดูดวงก็ผันตัวเองมาเป็นนักพยากรณ์ นะเรียนตั้งแต่10 ปีที่แล้วค่ะก็เป็นหมอดูคู่กันกับอาชีพทนายนะคะและปรากฏว่ารายได้ หมอดูเนี่ยมากกว่านักกฎหมายด้วยซ้ำไปนะคะฉะนั้นยิ่งโดยเฉพาะยุคนี้เข้าสู่ยุคดิจิตอลค่ะรายได้มีหลากหลายช่องทางมากนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างรายได้จากการดูดวงนะคะเมื่อคุณนะคะมีความรู้คุณดูดวงเนี่ยดูดวงได้ทั่วโลกเลยฉะนั้นการดูดวงของคุณไม่ใช่มีแค่ลูกค้าเฉพาะในถิ่นกำเนิดหรือนะคะใน บ้านเกิดคุณเท่านั้นลูกค้าคุณทั่วโลกเลย และนอกจากนี้แล้วรายได้อีกช่องทางยอดนิยมเลยนั่นก็คือหมอดูมาทำกันเยอะที่สุดก็คือการมาเป็นหมอดูดูดวงฟรีผ่านโซเชียลมีเดียค่ะนะคะแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น Facebook นะคะ YouTube TikTok คุณก็มีโอกาสมีรายได้มากขึ้นค่ะจากค่าโฆษณาจากนะคะคะแนนหรือนะคะไปดูผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ก็มีเปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นรายได้ให้นะคะ คือช่องทางรายได้ที่มีเยอะมากในยุคนี้ค่ะใครสนใจนะคะในคอร์สออนไลน์นะคะเป็นคอร์สพิเศษนะคะคอร์สพิเศษสอนเฉพาะไพ่ยิปซีค่ะนะคะเฉพาะไพ่ยิปซีอย่างเดียวจะอยู่ที่ราคา 999 บาท ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์สำหรับท่านใดที่สนใจ อยากเรียนไพ่ยิปซีค่ะตอน